หนุ่มกะลาเตรียมลาบวชและอาจไม่สึก ขอร้องจูนอย่าดราม่าเพราะไม่มีอะไรดีขึ้น
คุณหนุ่มเขารับได้อยู่แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเขาก็บวชแล้วบวชแล้วก็จบแต่ถ้าเกิดบวชแล้วดูแล้วมันยังไม่สงบก็ไม่ต้องสึกเลยก็แค่นั้นเอง
โดยทนายเดชาบอกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่3สามีภรรยาคู่นี้เขาไม่คุยกันมานานแล้วมีแค่เรื่องค่าใช้จ่ายที่ยังติดต่อกันอยู่และฝ่ายบัญชีของพี่หนุ่มก็เก็บข้อมูลเอาไว้หมดว่าเงินหายไปไหนอีกทั้งยังยินดีเจรจาด้วยแต่หากตกลงกันไม่ได้ทางพี่หนุ่มก็เตรียมทางออกเอาไว้แล้ว
ตกลงก็ไม่ได้กับฟ้องหย่าผมก็เตรียมร่างไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเขาติดต่อมาขอเจรจา
โอ้ยินดีเลยครับแล้วก็พยายามงดให้สัมภาษณ์เถอะครับ
ขณะที่คุณพัฒน์ที่ปรึกษาของแม่จูนก็ได้อัปเดตความรู้สึกของจูนว่าตอนนี้ค่อนข้างเสียใจเพราะสิ่งที่หนุ่มร้องเป็นเรื่องใหญ่และกระทบถึงลูกจูนจึงไม่อยากจะออกมาสัมภาษณ์อะไรในตอนนี้แต่ก็พร้อมจะเจรจาด้วยโดยมีคนกลางเข้ามาช่วยหาข้อสรุปนั่นเอง
สถานะทางจิตใจแกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของครอบครัวคิดว่าหนักพอสมควรครับ
เรื่องหนุ่มกะลาทำให้ผู้หญิงหลายคนได้อุทาหรณ์อย่างนุ่นนบลักก็ออกมาโพสต์เลยว่าเรื่องพี่หนุ่มกะลาสอนให้ฉันรู้ว่าคิดถูกแล้วที่ทำงานหาเงินเองอยากใช้อะไรก็ใช้อยากกินอะไรก็กินอยากเที่ยวไหนก็ไปไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใครถ้าโดนนอกใจใครจะไม่ชอบผู้หญิงทำงานนอกบ้านช่างชีวิตนี้มันไม่มีใครรักเราเท่าเราอีกแล้วพร้อมเม้นต่ออีกว่าตอนรักกันน่ารักมากเลยพอมีสามทุกอย่างเปลี่ยนอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วทำขนาดนี้เสียใจแทนน่ะเช่นเดียวกับชาวเน็ตที่บอกเลยว่าพี่หนุ่มสอนให้ผู้หญิงทุกคนควรทำงานมีเงินเป็นของตัวเองดีที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้จ๊ะโอก็ได้มีการไลฟ์พูดถึงประเด็นที่ไม่ยอมจ่าย4 ล้านบอกเรื่องนี้ยังไม่จบมีเงินแต่ยังไม่จ่ายจ้า
แต่แค่ว่าคดีมันยังไม่จบ งงว่าพวกคุณเป็นอะไรกันนะคะ ก็ยังไม่อยากจ่ายอะค่ะ คดียังไม่จบอะเข้าใจป่ะ
และฝากบอกทุกคนที่เดือดเนื้อร้อนใจแทนด้วยว่าไม่ต้องมาเผือกมาอินเหมือนเป็นเรื่องของตัวเองหรอก
ทำไมอะยุ่งอะไรอะเสือกอะจ่ายให้เหรอมายุ่งอะไร คดีก็ไม่ใช่เข้าคดีของตัวเองอะเสือกเลยนักหนาฮะไปไกลๆไม่ชอบก็บล็อกไปไม่ต้องมายุ่ง
ฟังคำตอบของจ๊ะโอแล้วชาวเน็ตก็บอกเลยว่ามันน่ามันโหนกมากถ้าสวยจริงต้องมีผัวเป็นของตัวเองไม่ยุ่งผัวคนอื่นนะคะสาวส่วนใครที่สงสัยเรื่องการรับงานในนามบริษัทของหนุ่มบุ๋มปนัดดาก็มีคำตอบให้บอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนในวงการอย่างบุ๋มเองก็รับงานในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดเวลาจะใช้จ่ายในครอบครัวก็ต้องเบิกจากกองกลางตรงนี้เช่นกัน
การเบิกจ่ายอะค่ะเพื่อไปจ่ายค่าบ้านหรือค่าอะไรมันออกมาเป็นรูปแบบบริษัทและค่าใช้จ่ายส่วนตัวต้องไปเบิกกับบริษัทแม้กระทั่งบริษัทบุ๋มก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
พร้อมฝากถึงทั้งสองด้วยว่าควรจะคุยกันหลังบ้านดีกว่าเพราะมันกระทบถึงลูก
มันกระทบกับเด็กกระทบกับความรู้สึกในอนาคตเขาโตขึ้นเขาเปิดมาเจอข่าวพ่อแม่ทะเลาะกันเขาต้องไม่สบายใจคุณควรตกลงกันเงียบๆในบ้าน
ยังไงก็ขอให้พี่หนุ่มและแม่จูนเจรจากันได้สำเร็จนะคะนึกถึงลูกและวันเก่าๆที่เคยรักกันให้มากๆค่ะ